ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็คงมาพบก,กับบรรดาท่านพุทธบริษัทในเรื่องของพระมาหาชนกต่อแต่ว่าตอนนี้ไปเห็นจะค่อยดีขึ้นสักหน่อยเพราว่าไปได้นงสือที่เขาเรียบเรียงไว้มีความจริงใกล้เคียงกับพระบาลีมาก มันเป็นกรรมจริงๆบรรดาท่านพุทธบริษัทอาศัยการอยู่ต่างจังหวัดในหาธรรมะปรรมรายากความจริงเรื่องพระเจ้าสิบชาตินี่เทศกันมานานแต่ว่าความละเอียดรออตามพระบาลีเกรงว่าจะมีไม่พอถ้าจะเล่าเรื่องกันเฉยๆก็ยังได้แต่ว่าเสียใจว่าถ้าระยะตัดรอน ถ้ารรมเทศนาก็องค์สมเด็จพรจอมไตรไปเสียก็รู้สึกว่าจะเป็นกรรมหนักเรื่องเลยต้องใช้นังสือเป็นแบบฉบับ <c oughs> เป็นแนวทาง <c oughs> แต่ถ้ว่านังืืเฉบับนั้นเห็นว่าจะต้องเอาลงแต่กล้าไปไม่ทราบว่าคนแปร ى, นะแปร ى, แล้วอะไรใส่เข้ามาตัดของดีทิ้งไป และเอามาติของตนใส่เข้ามาประเภทนี้น่าสงสารพระพุทธเจ้าแต่สำหรับหนังสือที่ใช้นำมาเอามาเป็นแบบฉบับสำหรับพูดในการต่อไปนี้มีความดีอยู่มากรู้สึกว่าอาศัยเดินตามสายพระบาลีประมาณเก้าสิบเปอร์ซ็นแต่ก็ยังต้องถูกตำหนิอีกนิดหนึ่งว่าไม่ควรจะตัดหน้าออกไปตัดท้ายออกไป ความจริงพระพุทธเจ้าจะทรงเทศเรื่องอะไรทรงมีเหตุไว้เสมอความจริงก็น่าจะเขียนเหตุที่พระพุทธเจ้าทรงปรารรก,ก่อนและองค์สมเด็จพระจินวรินทร์สัตทรงตัดเรื่องพระเจ้าสิบชาติตอนท้ายก็ทรงประชุมชาด,ดกเรื่องนี้ไม่น่าจะตัดแต่เริ่มนี้ดีส่วนก,นกลางงนี่เรียบเรียงตามพระบาลีได้ดีมาก แต่ก็มาเอื่นไปตัดหน้าตัดหลังชนิดหนึ่งเลยให้คะแนนถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นตเป็นอันว่าเมื่อพระมหาชนกในลาพระราชมันดาไปเรือสำเภาแล่ก่อนที่โรงเรือจะโรงเรือสำเภาเพื่อทำการค้าก็ได้พบพระไปะเจกับพระธิ้าเดินมาด้วยความลำบาก แล้วก็ถวายร่มกับรองเท้าตามที่กล่าวมาแล้วแล้วก็ว่ายน้ำในมหาสมุทรเห็นพระจันทร์วันเพ็งก็ทรงสมาทานุโบสถศีลได้วความจริงหน้าที่ในการรักษามหาสมุทรสำหรับคนดีเป็นหน้าที่ข้านางมณีเมขลานางมณีเมขลาองค์นี้ไม่ตรงกับรามเกียรติ เาซื้อเล่มนั้งเกลีล่อแบบและเมาเกณี์กเขาให้ชักใจยุ่งนี่คนเขียนนะพระคุณเลยอย่าทําให้ชาวบ,บ้านเขาเข้าใจผิดเลยว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตัดมายัางไงเขียนไปอย่างั้นดีกว่าอย่าช่วยกันทําลายพระศาสนาแล้วเจตนาจะหาเงินนามาใช้มันไม่เป็นการสมควรเป็นอันันามไม่มณีเม่ขลานี มีหน้าที่รักษาคนดีในมหาสมุทรตามคำสั่งของท้าวเวสวรรแต่ก็เป็นการบางอิ่นอย่างยิ่งที่นางมีดามมีความบันเทิงเสในสวรรค์ในสวนของท้าวเวสวรรณทั้งเจ็ดวันมากันทั้งเจ็ดวันต้องปล่อยให้พระมหาชนกไว้นางอยู่เนี่อาศัยบุพกรรมนะอาศัยบุพกรรมเก่าท่านเป็นพระโพธิสัตว์ สร้างความดีมามากแต่ต้องถูกทรมานจากการว่ายน้ำประเภทนี้ถึงห้าร้อยชาติแต่บุพกรรมน,นี้จะกล่าวถึงตอนที่พระเจ้าจำพระมหาชนกได้เป็นกษัตริย์เสียก่อนไม่อย่างนั้นเรื่องจะไม่สมบูรณ์ฟังตอนนี้ไปแต่ว่านหนังสือเล่มนี้ก็ไม่มีไหมืกันแต่ความจริงเรื่องบุพกรรมนี้ สำหรับเรื่องบุพกรรมนี้เขาไม่อีกตอนหนึ่งตัางหากไม่จะอยู่ในพระเจ้าสิทชาติเป็นอันว่าตอนนี้นางมณีไม่ขลาเทพพธิดาผู้มีหน้าที่รักษาพระมหาสมุทรในสมโนนเขาสวยนักสือนี้รู้สึกว่าเป็นคนดีมากเขียนไว้ใครก็ช่างเหอะเดีย๋ยวจะหาว่าจะหาว่ามาโฆษณาขายนักสือ เมื่อเห็นพระมหาชนกแวกว่ายอยู่ในกระแสะมหาสมุทรเช่นนั้นนี่แต่เขาว่าตามสำน,นบารีจริงๆริงจึงเขอะเข้าไปใกล้พระมหาชนกแนวกล่าวเพื่อจะทดลองน้ำใจคือน้ำประทัยเขาพระมหาชนกว่าเพื่อชใช้สับสวยใครหนอเมื่อมองไม่เห็นฝั่งก็ยังอุตส่าห์พยายามว่ายอยู่ในแท่กลางมหาสมุทร ท่านเห็นประโยชน์อะไรหรือจึงได้พยายามว่ายน้ําอยู่อย่างนี้นี่เป็นถ้อยคําของนางมณีเมฆาลาอาตมาก็ไม่ต้องอธิบายพระมหาชนกเมื่อได้ยินเสียงถามมาจึงได้รีว่านีนเราว่ายน้ําอยู่ในมหาสมุทรถึงเจ็ดวันเข้าวันนี้แล้วไม่เคยได้ยินเสียงใครเลย ให้หนอมาพูดกับเราในวันนี้ในคิดในใจแปลกใจนะนี่คนปัจจุบันนี่ก็คงจะคิดนะว่านี่พูดผิดไปหน่อยความจริงท่านไม่ได้ใช้น้ำตาลใส่กรวดกับน้ำพึ่งหรอกนะฉันใช้ขันทศกรนะ่ะใช้ขันทศก,กรกคอย่เคร้าวกับน้ำตาลใส่กรวดกินมีกกำลัง ได้การว่ายน้ำในมหาสมทุทรตั้งเจ็ดวันแล้วก็มีขึ้นลมจัดบางทีคนสมัยนี้เขาอาจจะไม่เชื่อถ้าไม่เชื่อแล้วก็ไปฟังข่าว่อเวลาที่เรือเขาแตกบางทีเขาลอยคอยตั้งสิบวันก็มีเป็นไปได้คนไม่ยังไม่ถึงเวลาจะตายทำไงมันก็ไม่ตายโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าพระโพธิสัตว์ทุกคนมีบุญ เรื่องบุญนี่ไปพูดกับคนบาปมันไม่รู้ภาษาหรอกช่างมันเถอะแล้วเวลาเมื่อท่านคิดอย่างนี้แล้วว่าใครนั่มาพูดกับเราเนี่ยเราว่ายน้ามาตั้งเจ็ดวันไม่เคยดินเสียงใครเมื่อคิดอย่างนี้แล้วจะได้ไงเข้าไปดูข้างบนอากาศไนทอดพระเนตรเห็นแม่านางมณีไม่เคยหลาจึงตัดว่าอาน,นิสงส์แห่งความเพียรน,นั้นมีอยู่ ถึงแม้ว่าจะไม่เห็นฝั่งเราก็ต้องพยายามไหวจนกว่าจะถึงฝั่งสักวันหนึ่งนี่ที่พระพุทธเจ้าทรงแัสว่าวิเยนะทุกขมเจติบุคคลจยล่วงทุกได้เพราะความเพียรพระมหาชนกนี่เห็นจะเป็นตอนที่พระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญบรารมีในด้านวิทยบาบารมี <c oughs> จำไม่ดีนะทุกคนเราถ้ามีความเพียรจริงๆแต่ต้องเพียรดีอย่าไปเพียรชั่วมีความเพียรจริงๆมันต้องถึงที่สุดความปรารถนาจนได้ตามพระบาลีกล่าวต่อไปว่านางมณีเมขลาปรารบปรารถนาจากฟังคติธรรมของมหาชนกแม่น่คนยังไหว้น้ำาครื่งก็ใหญ่ไหว้น้ำกันเลย เทวด,ดายังอยากจะฟังทำรรต่อไปเออก็ต้องคิดนะเอ,อ้าเมื่อเรื่องท่านว่าอย่างนี้ก็ต้องว่าไปยังไงยังไงนางมณีเมฆาลาต้องเข้าใจว่าพระมหาชนกจะต้องไม่ตายแน่จึงได้กล่าวไปว,ว่าฟังมหาสมุทรกว้างใหญ่กว้างใหญ่หลวงไม่ปรากฏแกท่านแม้ท่านจะพยายามสักเท่าไหร่ ไม่ทันถึงฝั่งท่านก็จะต้องตายใช้ก่อนท่านจะไหวต่อไปเพื่อประโยชน์อะไรปล่อยให้มันตายซะแบบสบายๆไม่ดีหรือพระมหาชนกจึงในตรัสกูนามนไม่ขลาว่าบุคคลผู้ทำความเพียรอยู่แม้ถึงจะตายขณะที่ทำความเพียรนั้นมันถาวายอย่างนี้นะจำให้ลีนะ ก็ชื่อว่าไม่ต้องเป็นหนี้ไม่ต้องถูกญาตหรือเทวดาหรือวินาบรรดาติเตียนนี่เป็นปร,รับหมายความว่าถ้าเรามีความขยันหมั่นเพียรในกิจการงานทุกอย่างก็เชื่อว่าไม่เป็นหนี้คือหน้าที่การงานมีอยู่เท่าไหร่ทำมนันให้ครบแล้วก็ไม่มีผู้บังคับบัญชาคนไหนเข้ามาตำหนิตีเตียน และไม้แต่ญาติก็ดีเทวด,ดาก็ดีบิดามารดาก็ดีไม่มีใครเขาติเตียนคนที่ทําความเพียรในความขยันตั้งใจมันมีแต่ความชมเชยท่านกล่าวต่อไปว่าอันหนึง่งเมื่อทํากิจอย่างลูกผู้ชายแล้วนะเมื่อทํากิจอย่างลูกผู้ชายแล้วไม่ต้องเดือดร้อนต่อภายหลัง นี่ตามพระบาลีมีว่าวายเมเทวะปุริโสพระพุทธเจ้ากล่าวว่าถ้าเป็นลูกผู้ชายคนพยายามล้ำไปคำว่าถอยหลังเกิดครั้นในล้าหลังพอถอยจะไม่มีสำหรับผู้ชายทั้งปวงแต่ความจริงเดี๋ยวนี้ผู้หญิงเขาก็าเก่งนะเวลานี้ผู้หญิงที่เก่งกับผู้ชายก็เยอะไม่สมัยโบราณผู้หญิงที่เก่งกับผู้ชายก็เยอะ ผู้ชายที่เคียวขี้ขาดขี้ขลาดตาขาวยิ่งกว่าผู้หญิงมีมากแต่ก็ไปอนวเคลาะละกันไปทั้งผู้หญิงผู้ชายต่างคนต่างมีวิทยาอุาหาสร้างความดีให้คนไหนเลวก็เลวไปคนดีก็ว่ากันเรื่องดีว่ากันต่อไปนามนนมณีเมฆคลาจึงได้กล่าวต่อไปว่าการพยายามทำงานที่ไม่เห็นจุดหมาย มีแต่ความยากลำบากอาจจะถึงตายในที่สุดก็ได้จะทำความพยายามอันไม่ใช่ฐานะนั้นทำไปเพื่อประโยชน์อะไรเออเอาโตกับสิคนหนึ่งรอยูเบิกกายคนหนึ่งว่ายน้ำเอาไฟต์กันดูที่ว่าใครจะชนะท่านพระมหาชนกเมอได้ทรง,งฟังนางมณีเมขละกล่าวถ้อยคำอย่างนั้น จึงได้ดัดว่าดูก่อนแม่เทพพิธิดาความจริงตอนนี้น่าจะหายเหนื่อยนะถ้าคนพูดนี่ถ้ายังเป็นหนม่มยังกลัดมันอยู่ย่าสมัยก่อนแล้วก็เห็นนางเทพพิธิดาหน้าสวยสวยรูปร่างสวยสวยผิวพรรณสวยแต่งตัวสวยสวยลอยนอากาศแบบนั้นเห็นเข้าหายเหนื่อย แต่ไม่ใช่เทพธทิดานะคือไปเพียงแต่เพียงแต่ลูกสาวชาวบ,บ้านธรรมาดาธรรมาดาในยังหายเหนื่อยเลยสมัยโน้นนะแต่สมัยนี้ถ้ามันเหนื่อยมันก็เหนื่อยเลยจะเป็นเทพธิดาแล้วลูกสาวชาวบ้านคือธิดาของใครก็มาได้ความแล้วมันแก่แล้วเย่แล้วเลิกสู้คนไม่สู้แล้วจะมาท้านะ ถ้าท้ามาอะไราย,ยอมแพ้มานั้นไม่จะท้าแล้วสู้สู้ไม่ไหวเพราะไม่ต้องการจะสู้จึงได้กลหัวหมผลาหลืงเสียถ้าอยากจะสู้จะไม่บดไม่เบิดมนันละสู้มันแหลกร้านเขาคงไม่แหลกเราคงแหลกเอาว่ากันต่อไปนี่เสียกเาเรื่องเข้ามาแทรกสะะเสแล้วจะมันยุง่งอ้า่ยอดนิดหนึ่ง ท่านพระมาหาชนกเมื่อจะท่งให้นางมณในในีได้บกะลาจำนนต่อถ้อยคำจึงท่งตัดว่าเอาละสิตอนนี้จะ่อให้จำนนน่ะนะว่ายน้ำายก็ยังไม่กลัวหายเหนื่อยนี่เห็นนางสาวสวยๆมันลอยอยู่ข้างหน้ายิ่งกล่าวว่าดูก่อนแม่เทพธิดาผู้ที่รู้ว่าการงานที่ทำไม่รั่วงไปได้ไม่คิดป้องกันอันตรายไว้ก่อน ก็ชื่อว่าไม่รักษาชีวิตของตนถ้าเขาเลิกละความเพียรนั้นเสียก็จะต้องได้รับผลคือความเกียดคร้านเป็นแน่ดูก่อนแม่เทพธิดาบุคคลเมื่อได้เห็นผลตามที่ประสงค์ควรแล้วควรเร่งประกอบการงานแม่การงานนั้นจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ตามก็ตามทีนะ หมายความเมื่อเอาใหม่ย้อนใหม่นะดูก่อนแม่เทพธิดาบุคคลเมื่อเห็นผลตามที่ประสงค์แล้วควรเร่งประกอบการงานแม่การงานนั้นจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ตามทีดูก่อนแม่เทพธิดาท่านได้เห็นผลของความพยายามไปจากกระตาของท่านแล้วไม่ใช่หรือ คนที่มากับเราในเรือจมน้ำตายหายไปหมดในมหาสมุทรเหลือเราแต่ผู้เดียวเท่านั้นที่พยายามไม่อยู่จึงรอดตายได้เห็นหน้าแม่ทเทพดาชมงามลอยอยู่ข้างหน้าบัดนี้แหมเกี้ยวสนิทอ่างเอาสน,น่อย ใหนกล่าวต่อเพื่อมาดูก่อนแม่เทพธิดาเราจะต้องพยายามทําความเพียรอย่างที่ลูกผู้ชายควรจะทําตลอดไปจนกว่าจะสุดกําลังเพื่อจะข้ามมาถึงฝั่งให้จนได้แม้ข้อนี้น่าคิดในบรรดาท่านพุทธบริษัทว่าเวลานี้ภัยอันตรายทันหลายเกิดกับประเทศของเรารอบด้าน ถ้าเราพวกเราทั้งหมดต่างคนต่างงอมืองอเท้าคิดว่าสู้เขาไม่ได้มีคนมาพูดว่าเขามีกําลังมากกว่าเขามีอาวุธดีกว่าเขามีการปลุกระดมชนดีกว่าแล้วก็ไม่สู้อย่างนี้น่าเสีดใดมากแต่ถ้าหากว่าเราจะฟังพระมาหาชนกพูดว่าสู้ได้หรือไม่สู้เราก็พร้อมที่จะสู้เพื่อเป็นการป้องกันตนเอง ถ้าจะตายก็ตายอย่างคนโซ่นคนมาตอนนี้อยากจะถอยหลังลงไปสักนิดหนึ่งนึกถึงว่าสมัยกรุงศรียธิยาแตกครั้งสุดท้ายในตอนนั้นก่อนที่จะแตกไม่เท่าไรพระเจ้าตากสินมหาราชเวลานั้นเป็นพรญาพญาตากสินนะมั้งเห็นถ้าไม่เป็นการภายใน แต่ความสามคัคคีคนดีไม่มีใช้แล้วนายทหารผู้ใจแกล้วรวบรวมกำลังทหารได้ประมาณห้าร้อยคนพร้อมด้วยลูกหาบตีฝ่ายฆ่าศิกออกมาแล้วก็ไปตั้งท่าอยู่ที่โนนเมืองจันทุรีและเมืองในยองไปรวบรวมกำลังพอที่สุดก็ไปตีเมืองจันทบุรีได้ เอากำลังของจันรีเข้ามาสมทบกับคนที่ไปไปรวมไปรวมอยู่ด้วยกันประมาณห้าพันคนความจริงคนห้าพันคนนี้ไม่คนแค่หยิบมือเดียวในเวลาที่ออกไปเวลานั้นพระเจ้าตากสินไม่ใช่เป็นกษัตริย์เป็นนายทหารคนหนึ่งเท่านั้นไม่มีสมบัติติดตัวไปแล้วก็เวลาไปก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไรจะติดตัว เมื่อฟันฝ่าข้าศึกออกไปได้ไม่ไกลนักเห็นข้าศึกไม่ติดตามข้าศึกเห็นว่าคนไปน้อยเขาต้องการเมืองคนไปแค่นั้นเขาไม่แคร์แค่ห้าร้อยถ้าเขายึดเมืองได้คนห้าร้อยไม่มีความหมายเขาคิดอย่างนั้นไปพักอยู่ระหว่างทางตอนนั้นเตีย่ยได้ให้น้องสาวนําเงินแปดช่างเอาไปให้แปดช้าสมัยนั้นก็มาก ท่านบอกว่าเจ้าสิงห์มังไม่มีจะก,กินเองจงเอาเงินไปให้มันมันจะได้มีเงินใช้ควบคุมกำลังพลไปได้เงินตอนต้นไปเท่านั้นเท่านลัลงกำลังคนเพราะสายความพยายามทรัพย์สิงก็ไม่มีในดีสุดพระเจ้าตาสินมหารา้กรวงกำลังคนได้ห้าพันคนก็มาตีกครงเสียยุธยาคืน นี่ถ้าคนที่มีความเพียรคิดว่าง,งานที่เราจําจะต้องทำมันจะสําเร็จหรือไม่สําเร็จถ้าหากว่าเราไม่ทำป้าสายความขาดเราตายหะดีกว่าฉะนั้นสภาวะประเทศชาติของเราในเวลานี้ก็เช่นเดียวกันเรายังไม่ถึงกับสมัยกรุงศรียติยาแตก ที่เรายังมีอิสรภาพทุกอย่างสามารถจะซื้อแสนพาวุธสามารถจะฝึกกำลังทหารแต่ยังไงก็ตามเรื่องรบราข้าวฟันเป็นเรื่องของชาวบ,บ้านแต่เรื่องของพระนี่มีความรู้สึกอยู่ว่าถ้าบรรดาท่านทั้งหลายมีความเข้าใจในความเป็นไทยของตนเวลานี้เราเป็นไทยไม่ใช่ทาตเรายังมีอิสรภาพ คนจนหาเช้ากินคำ่ำก็ยังมีความสุขทั้งนี้เพราะอะไรเราได้มาเท่าไรเราก็กินเท่านั้นทํางานแค่นี้เหนื่อยเราก็พักเราต้องการกินเค็มเราก็ได้เค็มเราต้องการกินเผ็ดล้วก็ได้เผ็ดเราเป็นการกินเปรี้ยวกินหวานล้วก็กินได้ตามความพอใจถึงงม้มันม,นมีไม่มากเราก็ยังมีกินถ้าหากว่าเรางอมืองอเท้าปล่อยอย่างลาวและเขเมร เราจะต้องกินตามที่เขาจะให้กินเราจะมีเวลาพักหรือไม่มีเวลาพักตามที่เขาสั่งเครื่องใช้ไม้สอยเครื่องแต่งกายทุกอย่างเราจะต้องแต่งตามที่เขาให้มันไม่ใช่ตามใจเรามันตามใจเขานั่นสภาพของความเป็นทาสแต่บุคคลที่สบายมีไม่กี่คนที่เขาบังคับที่เขาเป็นผู้บังคับบัญชา ฉะนั้นคนดีก็มีความปรารถนาจะให้ไทยประเทศไทยเป็นทาสอย่างลรากับเขเมรนี่ถ้าทุกคนมีความสามาคัคคีรักไทยรักความเป็นไทยไม่ใช่ไม่มีใจเป็นทาสทุกคนร่วมกายร่วมใจเส่งกันและกันคนรวยเกื้อนหนุนคนจนคนจนก็จงเจียมตัวอย่าแบมือขอเขาสิอย่างเดียวเขาช่วยเข้ามาแล้วพยายามหา จะทำทุกอย่างที่มันจะได้มาเพื่อเรียงชีพแล้วถ้ามีค่าศิกรมาเรากอดคอกันเขาไว้จะต้องรักษาความเป็นไทยถ้าความเป็นไทยจะต้องสลายไปเมื่อไหร่เราตายเสียดีกว่าอย่างพระเจ้าตากสินมหาราชพระองค์ควบคุมกำลังพลไปรวมคนและกู้ชาติได้ภายในระยะไม่เกินหนึ่งปีคือไม่ไม่ครบหนึ่งปี จึงเป็นเหตุให้เราทั้งหลายเหล่านี้มีอิสรภาพเป็นไทยได้ข้อนี้มีประมาณชัน้นใดที่พระเจ้าตัดสินทำได้ก็อาศัยทิบาทสี่คือหนึ่งชั้นทะมีความพอใจในการเป็นอิสรภาพสองวิญยะมีความเพียรเช่นเดียวกับพระมหาชนกสามจิตตะมีจิตจดจ่ออยู่เสมอว่าข้าจะตายก็ตามที แต่ว่าขอให้พี่น้องคนไทยของเรามีสารภาพมีมังสาอาศัยสติปัญญาความเฉลียวฉลาดในการพูดในการปฏิบัติในการเข้าทิ้งคนไม่ทําตนเป็นเจ้าเป็นนายอย่างกับพวกบคุคคลทั้งหลายที่ก็กินกินเงินของชาวบ้านและทําตัวเป็นนายของชาวบ้านในปัจจุบันแต่บางคนนะที่เขาดีก็เมทีเขาเลวก็มีมาก เลวจนกระทั่งไม่สนใจความสุขความทุกข์ของบุคคลที่อยู่ในขอบเขตที่ตนรับผิดชอบอย่างนี้ก็มีเยอะถ้ามาถามจะชี้ตัวให้ก็เดินทั่วประเทศรู้ว่าใครเป็นใครพูดอย่างนี้ถึงที่มันจะมีอันตรายแต่หาว่าเราจะมีอันตรายอย่างคนพูดความจริงมันจะแปลอะไรถ้าว่าคนไทยเราทุกคนถือค้ติของมหาชนนกคนดี เขาไม่เจ้าตาสินมหารายคนดีคําว่าแพ้จะไม่มีสําหรับคนไทยเป็นอันว่าเป็นการสงกําลังใจที่เรามีวิทยะบารมีเช่นเดียวกับมหาชนกนี่ท่านเลยจําเรื่องของมหาชนกไม่ได้ใช่ไหมละ่ะไม่ใช่ก็ไม่ย้อนหรขอซื้อเทพเขาที่สถานนี้นี่ก็ได้นะ เป็นอันว่าเมื่อพระหมหาจนกต้องการให้นางมณีไม่ขลาจำนนตวาจาของระองเขาอ่านย้อนอีกนิดหนึ่งที่ได้กล่าวว่าดูก่อนแม่เทพธิดาผู้ที่รู้ว่ากายงานที่ทําไม่รู้ร่วมไปได้ไม่คิดป้องกันอันตรายไว้ก่อนก็ชื่อว่าไม่รักษาชีวิตของตนนี่อย่างนี้คนคิดว่าโอ้เหวุศเขามากเนาะเราสู้เขาไม่ได้คนเขามากอันนี้เจ๊ง ถ้าเขาเลิกความเพียรน,นั้นเสียก็จะต้องได้รับผลความคิความที่ได้คือความเกียดคร้านเป็นของขี้เกียดคร้านและท่านตรากาวต่อไปว่าดูก่อนแม่เทพธิดาบุคคลเมื่อได้เห็นผลตามที่ประสงค์แล้วควรจะเร่งรัดประกอบการงาน แม้การงานนั้นจะสําเร็จหรือไม่สําเร็จก็าตามนี่สู้ได้หรือสู้ไม่ได้ก็าตามต้องสู้ยึดความสามาคัคคีเป็นกําลังตั้งใจว่าเราต้องสู้เพื่อความเป็นไทยท่านกล่าวต่อไปว่าดูก่อนแม่เทพธิดาท่านได้เห็นผลของความพยายามไปจากแก,กตาของท่านแล้วไม่ใช่หรือว่าคนที่มากับเรือได้จม ได้จมตายหายไปในมหาสมุทรทั้งหมดเหลือแต่เราผู้เดียวเท่านั้นที่พยายามไหวยอยู่ก็จะรอจรึงรอดตายได้เห็นหน้าแม่เทพิดาคนสวยบัดนี้ในเกี่ยวสนิดหนึ่งนะเอาส่นหน่อยหนึ่งความจริงมันก็น่าเกี่ยวนะสวยๆแบบนี้นำมาอดไม่ได้ถึงแม้ว่าคนพูดเนี่ยเธอท่านนมๆก็น่ากลัวหายเหนื่อย เห็นแม่เทพิดาแบบนั้นเจ้าไหวน้ำสิสามสิบเดือนยังไหวสวยๆเจ้าแจ๋วแบบนั้นให้กล่าวต่อไปว่าดูก่อนแม่เทพธิดาเราจะต้องพยายามทำความเพียรอย่างที่ลูกผู้ชายควรทำไปจนกว่าจะสุดกำลังเพื่อเข้าเพื่อจะพยายามข้ามเข้าไปถึงฝั่งให้จนได้นี่ ตอนนี้ท่านบอกจะเล่นให้นางนางมณีเมขลาจนมุมนางมณีเมขลาได้ฟังสุนทรและคาถาของมหาชนกก็เ,เกิดความเรื่อมใสกล่าวสรรเสริญว่าเวลาพอไหมเนาะท้องมหาสมุทรทั้งลึกทั้งกว้างใหญ่ไพศาลแต่ท่านก็พยายามจะว่ายพยายามจะว่ายข้ามไปถึงฝั่งจนได้ สมคนที่เป็นลูกผู้ชายขอท่านจงไปถึงสถานที่ที่ความขอท่านจงไปถึงสถานที่ที่สมความปราถนาเธอไม่เจยวจริงๆอย่างนี้อย่างคนพวกว่ายตายเลยเมื่อนางมณีเมฆละากล่าวดังนั้นแล้วครั้งนั้นนางมณีเมฆขลาก็ตรงเข้าช้อนอุ้มพระมาหาชนก เข้ามาแคบประคองแนบอกโคแบบนี้อย่างคนพูดเป็นพระมหาชนกกร,รัดคอไม่ปล่อยแล้วเอาเข้าประคองเข้าให้แนบอกพาหอกปในอากาศสำหรับพระมหาชนกเมื่อถูกกายอันเป็นทิพนางสัมผัสอย่างนั้นประกอบกับต้องวหวน้ำมาทึงเจ็ดวันมีความเหนื่อยอ่อนมากเมื่อกระทบ การสัมผัสความนิ่มนวลอันเป็นทิพย์เช่นนั้นก็บรรทมหลับไปแม้เสียท่านะถ้าไม่หลับก็ยุ่งนะไม่หลับก็ยอมเป็นลูกกันเสเลยกันหมดเรื่องเป็นลูกเล็กๆนึกเอาอะไรกันก็บรรทมหลับไปสําหรับนางมณีเมกลาก็พาไปยังกรุงมิถิลาวางไว้บนแท่นหินในสวนมะม่วง ฝากให้แกบรรดาเทวดาที่รักษาสวนคุ้มกันพระมหาชนกไว้ให้ดีแล้วนานยิงกลับไปอันละบรรดาท่านพู้บริษัททั้งหลายฟุ้งเกินไปเวลาหมดพอดีสำหรับเรื่องพระมหาชนกนี้หากว่ายังไม่เบื่อยังมีเรื่องฟังอีกนานสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจากกันเพราะหมดเวลาก่อนจะจากท่านก็ขอรัตนาองค์ประสีรัตนไตร มีพระพุทธรัตรนะธรรมรัตนะและสังฆร,รัตนะทั้งสามรายการขอจงอวิอบาลบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายผู้รับฟังที่รักความเป็นไทยทั้งหมดให้ปรากฏมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลและจงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการมีอายุวันณะสุขาะละและปฏิพัน์หากต้องการอิสรภาพความเป็นไทย เมื่อไรขอท่านนั้นหลายจงชนะข้าศึกเมื่อนันสวัสดี